สวัสดีครับ ผมช่างบอล cubhouse อุบลนะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวอะไหล่แต่งของ dax kitaco คันนี้นะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ ที่เห็นกันอยู่ ก็จะเป็นตะแกรงหน้านะครับ ตะแกรงหน้า อ่าต่อมาจะเป็นกันเครื่องนะครับผม อ่าที่เห็นชัดๆเลย จะเป็นท่อของ G ครับนะครับ แล้วก็จะมีเบาะ kitaco นะครับ แล้วก็จะมีพิงหลัง แล้วจะมีท้ายสั้น แล้วก็ ต่อป้ายทะเบียน ก็จะมีกันลาย ครับกันลายตัวนี้ อ่า ตัวนี้คือเบื้องต้นนะครับผมส่วนรายละเอียดมันไม่เยอะนะครับ มาฟังเสียงเลยนะครับ เปิด สตาร์ทนะครับ ไม่เกรงใจใคร